ว่าสิว่าตัวกันเนาะ แกงเห็ด สุกแล้ว นี่ ถ่ายแกงเห็ดในเมืองแน่พะนะวะ ใส่ผักอีตู เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งครับได้กินแกงเห็ดนี่ บ่อยากพาก สดร้อนๆห้ามกินเย็นนะกินร้อนๆ กับข้าวเหนียว <laughs> แม่ไอ กินน้ำแม่ กินน้ำ ตั้งเศร้าไอ สดแกงเห็ด แกงเห็ดเผิ่ง อยากกินก็ซื้อเอาตัวให้ไหม <laughs> ซื้อหนึ่งร้อยบาทเมื่อเช้านี้ แต่ซื้อแนวอื่นยังซื้ออยู่เนาะ หมูเห็ดเป็ดไก่ อยากกินอะไรก็ซื้อเอานะครับ มีความสุขอย่างบอกไม่ถูก สดชื่นมีแห้ง มีความสุข อาหารเช้ามื้อเช้า แกงเห็ดแบบบ้านๆครับ กินสองคนกับคุณแม่ มีคนแนะนำว่าแกงเห็ดไม่ต้องใส่ปลาร้าว่าไม่ต้องใส่ปลาแดกลงไป ใส่เกลือน้ำปลากับเกลือกับแป้งนัวพอพุ่นว่าแม่นอยู่บ่พี่น้อง ผักติ๋ว ผักอีตู ใส่น้ำล้างเห็ดให้สะอาดแล้วก็แกง อื้อหือ สดหอนๆแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมแกงเห็ดกับแกงเห็ดเผิ่งแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่ แม่ว่าแซ่บอยู่บ่ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม คอมเมนต์มาเมืองเห็นแกงเห็ดแล้วเห็นเอาได้น้ำลายไหลบ่ ยั่วๆครับ <laughs> ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะ